เรื่องความสัมพันธ์กับกันนิดนึงเออยังไง
อ๋อค่ะก็
ห่างกัน
อะไรนะคะ
ห่างกันหรือเปล่า ห่างกันจริง
ก็ห่างกันจริงๆค่ะตามที่เขาบอกค่ะ
อืม อืมมันเกิดจากอะไรถึงทำให้ความสัมพันธ์ถึงห่างกัน
ค่ะ ก็ จริงๆก็คือเหมือนโอเคอะค่ะเหมือนตามที่เขาบอกก็คือ ต่างคนต่างแบบ คือช่วงเนี้ยมันมีหลายอย่างที่มัน ค่อนข้างที่จะยุ่งแล้วก็ต้องให้เวลากับมันเต็มที่อะค่ะแล้วก็เหมือนตัวเขาก็มีเรื่องที่แบบเขาต้องทำแล้วต้องตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยเหมือนของเราก็
อืม อืม
โอเคมัน มีอะไรหลายอย่างที่เราคิดว่าเออมันยังต้องคิดแล้วก็ยังต้องแบบทุ่มให้กับมันเต็มที่แล้วขอใช้เวลาตรงนี้ก่อนอะไรเงี้ย
คือตอนนี้ฐิสาอยากลุยงาน
อือฮึ
มากขึ้นหรือเปล่าคะ
ด้วยค่ะใช่แล้วเพราะว่าช่วงนี้หนูก็ค่อนข้างแบบ
อืม
เครียดเรื่องบ้านของตัวเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็ทำบ้านใหม่อะเนาะมันก็ค่อนข้างเครียดด้วยตรงเนี้ย
อืม
ความสัมพันธ์จริงๆใช้คำว่าเลิกได้หรือยังอะ
เขาเรียก
อะไรนะคะ
ความสัมพันธ์ใช้คำว่าเลิกได้หรือยัง
ว่าเลิกได้ไหม
อืมไม่อยากพูดคำนี้ <chuckles> แบบไม่อยากพูดว่าแบบ อะไรแบบนั้นเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราก็บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าเราเป็นเพื่อนที่สนิทกัน
อืม
ก็เลยไม่ได้แบบอยากใช้คำนั้นหรือว่าใช้คำนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
อืม
ห่างกันก็ห่างกันจริงๆก็คือคุยกันทั้งสองฝ่ายแหละค่ะอืม
อืม
แล้วตอนนี้ยังมีติดต่อกันอยู่บ้างหรือเปล่าคะ
ก็ยังมีติดต่อกันค่ะก็ คอยให้กำลังใจกันไป
อืม
คือก็มีให้กำลังใจกันแล้วก็มีแบบให้คำปรึกษากันบ้างค่ะแต่ว่า
อืม
ถ้าเรื่องอะไรแบบแบบนั้นก็คือก็ห่างกันค่ะอืม
ยังมาเจอกันอยู่บ้างหรือเปล่า
ไม่ได้เจอเลยค่ะตอนนี้
อืมถามหน่อยถามว่า
ถือว่า
เออเห็นถ้าก่อนหน้านี้หนูขึ้นIG อ่ะประโยค
อือฮึๆ
กลัวไหมว่าไอ้ประโยคอันนั้นอะอาจจะทำให้แบบ มีผลต่ออีกฝ่ายหนึ่งเออ
อ๋อ เขาก็มีมาถามค่ะว่าแบบอะไรยังไงหรือเปล่าก็จริงๆคือเราไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจว่าจะหมายถึงใครเลยนะเพราะว่า
อืม อืม อืม
คือด้วยปกติเนี่ยถ้าตามIGหนูเนี่ยคือปกติหนูจะแบบมีข้อความอะไรเวลาเราไปเจออะไรเนี่ยเราก็แบบเอามาลงอยู่แล้วไงคะแล้วคือวันนั้นเราก็ไม่ได้ตั้งใจที่แบบ
อืม
เอามาลงแล้วคือมีคนเข้าใจผิดคิดว่าเออเป็นเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ อันนี้ก็ขอโทษทุกคนด้วยกันเนาะขอโทษเขาผ่านสื่อด้วยแล้วก็ขอโทษแบบคนที่เข้าใจผิดด้วยที่คิดว่าแบบเออเข้าใจว่าเป็นเขาแต่จริงๆเราไม่ได้ตั้งใจตรงนั้นค่ะเพราะว่า คือปกติเวลาหนูลงIG เนี่ยคือจริงๆเราก็ระวังตัวเองอยู่แล้วนะแต่ว่าเราไม่ได้คิดว่าเออมันจะแบบคนเอาไปตีความอีกทีอย่างเงี้ยค่ะ
แต่หนูก็เลยตัดสินใจลงบอกด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะด้วยแบบเออคือทุกฝ่ายจะได้สบายใจดีกว่า
อืม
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 หลังจากลงไปแล้วมีคนเอาไปโยงเนี่ยเราโดนโจมตียังไงบ้างเออเครียด
เครียดไหมอ่ะ
เอาจริงๆตอนแรกก็ค่อนข้างตกใจอะค่ะที่แบบเฮ้ยทำไมคนไปคิดแบบนั้นเพราะว่ามันก็เป็นแค่แบบเหมือนเราไปเจอในหนังสือเล่มหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืมแค่นั้นเองค่ะ
อืมได้โทรเคลียร์เขาก่อนไหมอะ
ไม่ตอนแรกไม่ได้โทรเคลียร์ค่ะเขาก็ถามเพราะว่าเหมือนจริงๆหนูว่าตอนแรกต่างฝ่าย
อืม อืม
หนู <chuckles> ต่างฝ่ายต่างแบบอาจจะไม่ได้คิดอะไรตรงเนี้ยค่ะแล้วพอเหมือนกับมีคนไปโยงคนไปแท็กไปถามเขาว่า
อืม เขาก็เลยเริ่มคิด
อะไรอย่างเงี้ยใช่อาจจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
อื ความนี้เป็นไปได้ไหมที่เป็นสาเหตุทำให้มันตัดสินใจว่าต้องห่าง
อ๋อไม่ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆเราค่อนเริ่มที่จะห่างกันก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว
อย่างล่าสุดการให้สัมภาษณ์ว่าสงสัยปีนี้จะเป็น Bad Valentine
โปรโมตเพลงตัวเองหรือเปล่า
ว้ายเพลงเก่ามันนานไปแล้วปะหลายปีแล้วปะ
<laughs> ว้าย อ้าวเหรอ
เออ
<chuckles>
คนก็เลยลุ้นว่าไม่อยากให้เป็น
ไม่หรอก
bad ของทั้งคู่
อืมอ๋อยังอย่าไปคิดแบบนั้นเลยเนาะอืม
ลองปรับหรือยังคะต่างฝ่ายลองปรับกันดูหรือยัง
ค่ะ
ต่างฝ่ายต่าง
อะไรนะคะ
ลองปรับหรือยัง
ปรับ
อ๋อก็ คืออย่างที่บอกคือมันบางทีเรื่องแบบเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่ต้องใช้เวลาอะค่ะแล้วก็เหมือนกับโอเคเรามีระยะห่างตรงนั้นมาคือ ทุกคนจะได้ตั้งใจทำอะไรของตัวเองไปแล้วก็เหมือน บางทีเนี่ย พอมีสเปซของมันออกมาอะค่ะเราจะได้รู้ว่าแบบเออเราควรจะต้องทำอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะบางทีมันก็อาจจะดีกว่า
อืม อืม
อ่ะอย่างวันนี้มี
ตอนนี้
อือฮึ
สเปซกันแล้วล่ะมีคิดถึงกันบ้างไหม
อืมมีคำ เออ
อืมใช้คำนั้นก็ยังเป็นห่วงค่ะแล้วก็คอยให้กำลังใจเขาอยู่เรื่อยๆอือฮึ
อืม จริงๆตอนนี้สเปซเราห่างมาสักพักแล้วมีคำตอบให้หัวใจตัวเองหรือยังอะครับ
คำตอบคือ <chuckles> ไม่หรอกมัน
เออ
คือจริงๆเนี่ยหนูว่าบางทีมันก็ อาจจะ โอเคที่แบบเราได้ เหมือนอยากที่เวลาคนที่เรามีจุดมุ่งหมายที่จะแบบเราอยากตั้งใจทำอะไรอะค่ะ
อืม
ถ้าเราได้ทุ่มกับมันแล้วก็ถ้ามันแบบผลออกมาสำเร็จก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะโล่งใจแล้วแบบเออมีเวลาได้คิดเรื่องอื่นเพิ่มขึ้นน่ะหนูว่ามันก็อาจจะดี
แปลว่า
มากกว่า
คนอาจจะมองว่าเหมือนที่ห่างกันเพราะจากกันเจ้าชู้หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอันนี้โดยส่วนตัวหนูแล้วหนูไม่ได้คิดแบบนั้นค่ะแล้วก็เรื่องเจ้าชู้เนี่ยอาจถามเขาเองดีกว่า <chuckles> ไม่ไม่ไม่
เสียดายเวลาไหมคะเสียดายเวลาไหม
คะ เสียดายเวลาไหมเหรอคะก็ จะว่าเสียดายไหม ก็อาจจะมีบ้างค่ะอือฮึแต่ก็ไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าแบบอุ๊ยเสียใจที่มัน
แต่
ที่แบบว่า <chuckles> ยังไงดีอะเราได้แบบ คุยกันเป็นห่วงกันอะไรอย่างเงี้ยคือเพราะว่าทุกวันนี้ก็ยังแบบ คุยกันเป็นห่วงกันอยู่อืม
แต่ในวงการบันเทิงคำว่าห่างเนี่ยหมายถึงเลิกนะคะ
อือ อ๋อไม่ไม่ค่ะไม่ได้เป็นแบบนั้นอือ
กลัวไหมคะว่าถ้าแบบเราห่างกัน
โอกาส
โอกาสกลับไปคืนดีดีกว่านี้
ไปแล้วจะกลับมาจูนกันแบบไม่ติดแล้วอะไรอย่างงี้
คืออย่างที่หนูบอกไปคือทุกวันเนี้ยก็เราก็ยังมีให้กำลังใจกันอยู่เรื่อยๆแล้วก็เหมือนก็ยังเป็นห่วงแล้วก็ยังมีความรู้สึกดีดีๆกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่ห่างเนี่ยคือมันเป็นแบบอาจจะด้วยอยากมีเวลาข ของต่างคนต่างอยากมีเวลาของตัวเองมากขึ้นด้วยอืม
ใจเราคิดว่ามีโอกาสไหมคะที่แบบจะกลับมาเหมือนเดิม
อือฮึ มันก็ถ้ามีไหมหนูก็คิดว่ามันก็อาจจะมีค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบว่ามีเรื่องบาดหมางหรือว่ามีปัญหาทะเลาะอะไรกันอืม
จะมีโอกาส
ต้อง
ตรงนั้นเออ
กลับมาหรือว่าดีกันเหมือนเดิมได้ไหม
อะไรอะไรนะคะ
โอกาสที่กลับ
โอกาส
Return อะไรอย่างเงี้ย
กลับ return กลับมา
สนิทกันกลับมาสนิทกัน
กลับมาสนิทกันเหมือนเดิม
อ๋อ
เออ
ก็ อย่างที่หนูบอกไปก็คือมันก็มีอะค่ะเพราะว่าเราไม่ได้แบบ
อืม
คือทะเลาะกันโกรธกันหรือว่าเกลียดกันอะไรอย่างเงี้ยเราแค่อยากมีเวลาเป็นต่างคนต่างอยากทำอะไรของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างนี้จะเปิดโอกาสให้หนุ่มมาขายขนมจีบไหมคะ
อือฮึ จริงๆหนูก็ไม่ได้ปิดกั้นโอกาสตัวเองอะนะ <chuckles> ว้าย
เออ
อะไร <chuckles> จริงหนูก็ไม่ได้ปิดกั้นโอกาสตัวเองเพียงแต่ว่าเหมือน
อืม
เวลาที่แบบเราทำงานหรือทำอะไรอะค่ะ คือค่อนข้างคือหนูเป็นคนที่แบบเต็มที่อะตั้งใจอะแล้วเราก็อยากทำออกมาให้ดีที่สุดอะก็เลยแบบโอเคถ้ามีเราก็ไม่ได้ปิดแต่ว่าถ้าเรายังมีงานตรงนี้อยู่เราก็อยากทำให้มันดีที่สุดแล้วก็แบบไปทีละเรื่องดีกว่า
อืม มีคุณมาเป็นกาวใจให้เราบ้างไหมพี่สาว
ก็ คือหลายๆคนอย่างพี่ๆเพื่อนๆบางทีเขาก็แบบว่าเออก็มีเป็นห่วงบ้างแต่ว่า คืออย่างที่บอกมันไม่ได้แบบว่าจะทะเลาะกันหรือว่าจะอะไรกันเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบ เออเราก็ยังคุยกันดีๆอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยอืม
อย่างที่บ้านเราล่ะพ่อแม่อะไรมีถามไหม
อ๋อไม่ค่ะปกติคือที่บ้านเขาจะแบบไม่ได้ถามเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องอะไรเขาจะเป็นห่วงเรื่องงานมากกว่าแล้วก็ เรื่องสุขภาพมากกว่าค่ะตรงนี้คือเขาก็แบบให้เราจัดการเอง เขาก็เข้าใจว่าเออมันเราก็แบบค่อนข้างที่จะโตโตแล้วตรงเนี้ยเราก็ตัดสินใจเองได้
พี่สาค่ะอีกสาเหตุหนึ่งคือคนก็คิดว่าการหึงที่เราเปลี่ยนลุคมาเซ็กซี่อะไรอย่างงี้
ที่สาขานี้ค่ะ
อ๋อไม่ไม่หรอกค่ะคืออันนั้นเนี่ยอาจจะเป็นแบบ เหมือนเป็นงานใหม่แล้วก็เป็นงานที่เราแบบโตขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ หนูก็ยังเป็นตัวหนูอยู่อะไรเงี้ยก็คือยังเป็นคนเดิมอยู่แหละเราไม่ได้ตั้งใจจะเปลี่ยนลุคเป็นเซ็กซี่เลยอะไรเงี้ยค่ะอันนั้นก็คือแบบอาจจะเป็นงานอีกงานหนึ่งที่ อยากให้คนเห็นว่าเราโตขึ้นหรือว่าคือมันก็เป็นงานที่หลากหลายมากขึ้นอะค่ะ
อืม
เขาก็เข้าใจว่ามันเป็นงาน
อืม